น่อย
ครับผมสวัสดีครับเทพมงคล ซีเอ็มเอ.อะคาเดมี่ครับ
ไฟท์เราซ้อมมากี่วัน
2-3 อาทิตย์นะครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซีเอ็มเอ ครับ
อยู่
เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่เลย และอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมแล้วมั่ง
พี่ๆน้องๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
18ครับ
สูงเท่าไหร่
176ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
60ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับ
วันนี้จะต้องมาเจอไอยรานะหรือเจ้าลูกช้างเคยต่อยเขาไหม
ครับ ครับ ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ศึกษาแล้วครับ
เขามวยสไตล์
ก็เรื่อยๆกันครับ
วันนี้มาเจอนะวางเกมวางแผนให้ดี
ครับ ก็ รอชมบนเวทีครับ
ล่าสุดเราต่อยไหนมา
ก็ ไอ ช่อง 5ครับราชดำเนินครับ
เอาที่ราชดำเนินนั้นต่อยกับ
เออ
จำได้เป็นไง
เพชรดำครับเพชรดำ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะครับ
ชนะคะแนน
ครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
เวท124ครับ
124วันนี้ต่อย126เนาะพอตอนกลางคืน
ครับ
อันนี้ต่อยตอนบ่าย
ครับ
เมื่อเช้าสอบหนักยัง
สอบแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
เกินปอนด์นะครับ
ปอนด์หนึ่งก็เดี๋ยวมาวิ่งยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม คุมมากี่กิโลไฟนี้
ก็2 โล 3 โล
อย่างช่องเจ็ดนี่เราเคยมายัง
ยังครับ
ครั้งแรกเลยเหรอ
ครั้งแรกครับ
ถามจริงตื่นเต้นไหม
ก็นิดหน่อยครับ
ตอนบ่ายถ้าตื่นเต้นนะ
ครับ
คุมมาประมาณเท่าไหร่
ก็3 โลครับ
3 โลได้ ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
50 ครั้งครับ
คนจังหวัด
ชุมพรครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากชาวเชียงใหม่แล้วก็ชาวชุมพรช่วยเชียร์ครับวันนี้ผมจะเอาชัยชนะกลับบ้านครับ
วันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ